ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Percy Jackson and the Olympians ซีซั่นสองตอนที่ สาม ก่อนที่จะออกเดินทางแคลลิสได้ไปรับคำพยากรณ์จากเทพพยากรณ์แคลลิสมาเห็นเทพพยากรณ์เท่านั้นเธอก็ฟันหัวเทพพยากรณ์ทันทีเธอคิดว่านี่มันคือผีซากศพสุกสิบสามไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นปีศาจผีกองกอยเอ้ยฟันแม่งเลยอีผีบ้า แต่หลังจากนั้นเทพพยากรณ์ก็อ้าปากค้างพ่นควันเขียวแล้วก็ให้คำพยากรณ์กับแคลริส จงนำเรือเหล็กและนักรบแห่งกระดูกไปทำภารกิจเจ้าจะได้สิ่งที่ต้องการจงนำมันกลับมาแต่เจ้าจะผิดหวังและล้มเหลว แคลริสเมื่อได้รับคำพยากรณ์แบบนี้เธอก็เริ่มหวั่นใจภารกิจของเธอคืออะไรกันแน่ทำไมเทพพยากรณ์จึงบอกว่าเธอล้มเหลวคนแบบแคลริสเธอแพ้อะไรไม่เป็น หลังจากนั้นครับแคลริสก็เดินออกมานอกค่ายและเธอก็ได้พบกับพ่อของเธอเอริสเทพสงครามตอนนี้เอริสรู้แล้วว่าแคลริสลูกสาวของเขาได้รับภารกิจให้ไปนำขนแกะทองคำกลับมาที่ค่าย เอริสเลยเตรียมเรือรบเหล็กสงครามเกาะหนาเตอะที่เขาเพิ่งลากขึ้นมาจากใต้ทะเลกับเหล่ากะลาสีผีดิบตายซากให้มาเป็นลูกสมุนของแคลริส เอริสเขาคาดหวังกับภารกิจนี้มากๆในฐานะที่แคลริสเป็นลูกสาวของเขาภารกิจนี้แคลริสห้ามล้มเหลวอย่างเด็ดขาดเอ้ยยังไงเนี่ยเพิ่งรับคำพยากรณ์จากเทพพยากรณ์มาว่างานนี้แคลริสเธอจะผิดพลาดและล้มเหลวแต่ว่าพ่อของเธอไม่คิดแบบนั้นครับเอามันจะเป็นยังไงต่อไป เอริสยิ่งบ้าเลือดอยู่นะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านเพอร์ซี่แอนนาเบธแล้วก็ไทสันพวกเขาก็ได้นั่งเรือยางมาที่เรือของเฮอร์มิต พอพวกเขามาถึงเท่านั้นแหละครับพวกเขาได้รู้ว่าเรือลำนี้มันไม่ใช่เรือธรรมดาแต่ว่ามันเป็นเรือสำราญหรูหราไฮโซหมาเห่าโฮ่งเรือใหญ่มากๆนักท่องเที่ยวนี่เต็มลำเรือต่อจากนั้นไทสันก็เริ่มได้กลิ่นของพวกปีศาจโอ้ยไทสันนี่หูดีจมูกยังดีอีกด้วยที่มันอยู่ในเรือลำนี้พอทั้งสามคนเดินออกมาพวกเขาก็ได้พบกับไอ้ยักษ์กินคนเลสทีโกเนียไอ้พวกยักษ์ที่เคยโจมตีเพอร์ซี่มาก่อนหน้านี้พวกมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแถมพวกมันยังมีมนต์บังตาทำให้มนุษย์ธรรมดาที่อยู่บนเรือมองเห็นพวกมันเป็นคนปกติอีกด้วยแสดงว่าจะต้องมีคนช่วยเหลือพวกมันต่อจากนั้นแอนนาเบธก็ได้พบกับรุ่นพี่อลิสันศิษย์เก่าจากค่ายลูกครึ่งเทพที่จบการศึกษาไปแล้วแต่ทว่าเพอร์ซี่รู้สึกเอะใจเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ฉันจำได้เธออยู่ในความฝันของโกเวอร์เธอเป็นพวกของลุกที่ตามจับโกเวอร์ที่อยู่บนเกาะ และเมื่ออลิสันรู้ตัวเท่านั้นแหละครับว่าเธอถูกจับได้เธอก็เลยได้เผยตัวตนที่แท้จริงว่าเธอคือพวกของลุกจริงๆแล้วใครจะทำอะไรฉันล่ะ ต่อจากนั้นเพอร์ซี่และแอนนาเบธก็เข้าต่อสู้กับอลิสันทั้งสองฝ่ายนี่ฟันดาบต่อสู้กันโชงเชงโชงเชงกันไปมาอลิสันนี่เก่งมากๆเพราะว่าเธอคือลูกสาวของเทพอพอลโลเทพแห่งแสงสว่าง แต่ทว่าอลิสันก็พลาดท่าเธอเหวี่ยงดาบผิดช่วงเท่านั้นล่ะครับเธอก็ร่วงตกลงเรือแล้วก็ตกลงสู่ทะเลและเธอก็หายตัวไปแอนนาเบธก็เลยพูดกับเพอร์ซี่ว่าเฮ้ยเฮอร์มิสส่งพวกเรามาเรือที่นี่เพื่อมาพบกับลูกชายของเขาลูกน่าจะอยู่ที่นี่เฮอร์มิสทำแบบนี้ไปทำไม ต่อจากนั้นทั้งสามคนก็ค้นดูกระเป๋าของอลิสันครับค้นไปค้นมาพวกเขาก็ได้พบกับการ์ดสัญลักษณ์ของโครโนสและไม่ใช่แค่นั้นในเรือยังมีพวกปีศาจอสุรกายทั้งหลายเทพที่ฝักใฝ่โครโนสมากมายอยู่ในเรือลำนี้เต็มไปหมดเพราะไม่ใช่อะไรครับเพื่อนๆเพราะว่าเรือลำนี้มันคือเรือของโคโนสนั่นเองเอ้ยทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ต่อจากนั้นครับเพอร์ซี่เขาก็คิดว่าในเมื่อเรือลำนี้มันเป็นเรือของโคโนสลุกก็น่าจะอยู่ที่นี่ด้วยถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปจัดการกับลุกให้มันทุกอย่างมันจบๆจัดการกับลุกซะโคโนสจะได้ไม่มีมือมีเท้ามาก่อกรรมทำชั่วอีกต่อไป ทั้งสามคนครับก็เลยได้บุกไปที่ห้องบัญชาการเรือและที่นี่พวกเขาก็แอบอยู่แล้วก็ได้พบกับอลิสันที่เพิ่งขึ้นมาจากเรือได้อลิสันนี่เธอหัวเสียมากๆเลยนะครับที่เธอเพิ่งพ่ายแพ้กับเพอร์ซี่และเนื้อตัวของเธอก็เปียกปอนไปหมดเอ้ยพวกเพอร์ซี่แกทำให้ฉันต้องหายสวยเปียกปอนไปแบบนี้นี่เฮ้ยเสื้อผ้าของฉันเละเทะ พอพวกของเพอร์ซี่บุกเข้ามาที่ห้องเท่านั้นล่ะครับเพื่อที่จะไปจัดการกับลุกแต่ว่ากลายเป็นว่าลุกนั้นเขารู้การเคลื่อนไหวของเพอร์ซี่ทั้งหมดเอ้ยพวกแกไม่ต้องทำเป็นแอบหรอกฉันรู้ว่าพวกแกขึ้นมาที่นี่ตั้งนาน ลุกได้นำกำลังออกมาล้อมพวกของเพอร์ซี่เอาไว้แล้วลุกก็ได้พาตัวเพอร์ซี่เข้าไปในห้องเขาบอกว่าเขาอยากจะมีอะไรคุยด้วยสักหน่อย
Little nicer than Cabin eleven, huh?
เมื่อทั้งหมดได้เข้ามาในห้องในนี้ก็มีโรงศพหินที่เก็บชิ้นส่วนซากของโคโนสอยู่ในนี้ด้วยลูกที่เขาอยากจะได้ขนแกะทองคำเพราะเขาอยากจะได้พลังแห่งการรักษาขนแกะทองคำนั้นมีพลังวิเศษทำให้โคโนสคืนร่างกลับมามีชีวิตเร็วมากยิ่งขึ้นแผนการทำลายเทพเจ้ามันจะได้สำเร็จเร็วๆและเหตุที่ลูกต้องการอยากจะทำลายต้นสนทาเลียไม่ใช่เพราะว่าลูกอยากจะฆ่าทาเลียแต่การทำลายต้นสนจะทำให้ทาเลียกลับมามีชีวิตอีกครั้งถึงแม้ว่ามันจะดูโหดร้ายกับพวกลูกครึ่งเทพที่อยู่ในค่ายที่จะถูกพวกปีศาจไล่เข็นฆ่า ลูกก็เชื่อว่าทาเลียที่เป็นลูกสาวของมหาเทพซุสเธอก็คงมีความคิดคล้ายกับเขา นั่นก็คือทำลายเทพเจ้าตามคำทำนายมหาพยากรณ์ ต่อจากนั้นครับลุกก็พาเพอร์ซี่ไปที่ชั้นล่างของเรือสำราญซึ่งที่นี่เต็มไปด้วยเหล่าลูกครึ่งเทพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งเทพกับปีศาจลูกครึ่งเทพกับอสุรกายลูกครึ่งเทพกับยักษ์ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นลูกครึ่งเทพที่เทพเจ้าไม่ยอมรับพวกเขาเห็นไหมล่ะเพอร์ซี่พวกนี้ก็ลูกครึ่งเทพเหมือนกับพวกเรา ลูกครึ่งเทพที่เทพเจ้ายอมรับครับก็จะมีแต่ในค่ายฮาร์บัตเท่านั้นซึ่งก็คือลูกครึ่งเทพเจ้ากับพวกมนุษย์ ความคิดแบบนี้ของพวกเทพเจ้าในความคิดของลูกมันก็คือความเห็นแก่ตัว ลูกเทพเจ้ามีอยู่เต็มโลกทำให้ลูกเทพเจ้ากับมนุษย์ถึงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่าลูกเทพแบบอื่นๆดูสิเพอร์ซี่พวกเราไม่ถูกรักเท่ากันคราวนี้ก็ไทสันเขาเองก็เป็นลูกของโพไซดอนแต่ทว่าก็ไม่ได้เกิดกับมนุษย์ ไทสันเป็นยักษ์ไซคลอปที่มีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่เขาเป็นช่างประดิษฐ์อะไรได้มากมายคนเก่งแบบนี้เทพเจ้ายังไม่ยอมรับเขาเลยแบบนี้มันไม่แฟร์มาร่วมมือกับฉันเถอะเพอร์ซี่มาโค่นล้มเทพเจ้าไปกับฉันให้ทุกอย่างมันไปไปตามคำมหาพยากรณ์ที่บอกว่าเขาโอลิมปัสและเทพเจ้าทั้งหลายจะถูกทำลายโดยลูกของพวกเขาเองเฮ้ยมีคำพยากรณ์แบบนี้ด้วยหรือเทพเจ้าจะถูกฆ่าโดยลูกเอ้ยถึงว่าลูกพยายามทำภารกิจนี้มากๆครับเพื่อนๆ แต่ทว่าขณะที่ลูกกำลังพูดอยู่นั้นครับไทสันก็ได้ดัดแปลงลูกไฟของยักษ์เลสทีโกเนียให้กลายไปเป็นระเบิด พอเกิดการระเบิดขึ้นเท่านั้นพวกของเพอร์ซี่ก็รีบวิ่งหนีออกมาโดยที่มีพวกของอลิสันรีบตามไปจับตัวอลิสันนี่โกรธมากๆเฮ้ยแกเคยชนะฉันใช่ไหมคราวนี้ฉันจะเอาแกคืน แต่ว่าลูกก็ห้ามไว้ว่าห้ามฆ่าเพอร์ซี่อย่างเด็ดขาดจำเป็นเท่านั้น ต่อจากนั้นพวกของเพอร์ซี่ก็ขึ้นเรือฉุกเฉินและพอเพอร์ซี่เปิดกระติกน้ำสายลมให้พัดเรือฉุกเฉินให้วิ่งเร็วที่สุดโอ้โหติด speed จากกระบอกอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นลมพุ่งออกมาปิ้ว ขณะที่เรือฉุกเฉินกำลังแล่นหนีพวกลุกครับเพอร์ซี่ก็ได้ถามแอนนาเบธถึงคำมหาพยากรณ์ว่ามันคืออะไรกันแน่แอนนาเบธเธอก็บอกว่าเธอยังไม่มั่นใจครูบูเนอร์บอกเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เมื่อใดที่ลูกครึ่งเทพระหว่างมนุษย์กับมหาเทพเจ้าทั้งสามองค์ ลูกของซุสก็คือทาเลียลูกของโพไซดอนก็คือเพอร์ซี่และลูกของเฮดีสซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้คือใครถ้าทั้งสามคนได้ร่วมมือกันเท่านั้นจะก่อเกิดหนึ่งวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่วีรบุรุษผู้นั้นสามารถเลือกให้เทพเจ้าอยู่หรือเทพเจ้าตายก็ได้โอ้ยคำมหาพยากรณ์เพอร์ซี่จะเป็นคนฆ่าเทพเจ้าฆ่าซุสฆ่าโพไซดอนแล้วก็ฆ่าเฮดีสหรือนี่เฮ้ยถึงว่าเรื่องราวใหญ่ๆก็จะประมาณนี้ครับเอ้ยแต่ว่าจบไปก่อน